สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้น้องกัสจังก็กำลังดื่มนมแล้ว อืมกินนม หนูหิว
กินนม กินนมแม่ไปแล้วได้แต่ว่ามันบ่พออะนะ
มากินนมเนี่ยเพิ่ม เพราะว่าตอนนี้โตแล้ว เริ่มกินหลายแล้ว
ต้องให้กินครั้งละสามออนแล้วมัน
บีบผู้ดังทำไมนี่ดังแม่เหมือนแม่ไม่ได้นะลูก
ดังพ่ออะไรลูกแบบนี้น่ะ <laughs> พ่อก็ดังแม่
อืม
อืม
ดูดจุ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 ดเลย
สวัสดีครับ
อืม
ผมก็ แอบดูบ่าวเบียร์ จูจีกับครูติ๋วครับ
อืม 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 อืม
เอาลูกทำไมหลับแล้วล่ะกะ
ตื่นเลยกินหลายๆเลย
ตกปลุกมันมากิน
พัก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 เบรก
เมื่อยดูด
อืม อืมอืม ผมก็เริ่มยาวแล้วเนี่ย อ้าวพักเบรก
อืม
คือได้ไก่
ขโมยเข้าบ้านครับ
ยัง
<laughs> มาแอบดูบ่าวเบียร์จูจีกับครูติ๋วอยู่
ได้ อันอันน้ำดื่มมาตู้เย็นได้เด้อ
ครับผม
น้ำดื่มกับน้ำแข็งกับโซดาอยู่หั่นล่ะ
<laughs> เฮ็ดหยังถ่ายคลิปอยู่บ่เนี่ย
ถ่ายคลิปอยู่
อ่าต่างคนต่างถ่ายคลิปกัน <laughs> โอ้ว่าสิแอบมาลักรถไหม
มา
ลักรถใหม่เจ้า
จ่อแบบเบิดคืนเลย
เจิมเลยบ่เนี่ย
เจิมพระยัง
บอกมันต้อง พาไปเพจเป็นห้อยจักหน่อยซะก่อนไหนเขาจะเอิ้นว่าเจิมนะ
อ้าวเบิดแล้ว โอ้ยกินหลายไปเลย
<laughs> นี่เราก็ ผ่านมาทางนี้นะครับ มาเจอ ก็แวะมา
อ่าเป็นไงลูก เอาเลยอะไรทีนี้ เป็นไงลูกจ๋าหืมหืม
จะเดินท่าไหนล่ะลูก
หืม
พาดปากไหม
ลูกจ๋า
จะได้ฝึกคอ
ไม่ยังกินแล้วก็หลับเลยไหม กินแล้วก็หลับไหม หืมอะไรเนี่ยลูกหืม
เอเอเอ
กินแล้วก็หลับเนี่ยหืม
เอ เอ
หืมคืออะไรเนี่ย
เอ กาจัง มันว่าตื้อนี่ก็เอาไปไงมันมากิน
มา
ให้มันกินมันอิ่มมันขี้เมี่ยวกลางคืนจังบ่ก่อกวน
นี่กินเยอะๆเลย
เฮาประมาทเกินไปการที่ให้กินนมกลางวันน้อยนะ
อืม
กลางวันต้องสี่กลางคืนต้องสามนะคะลูกพอนะเข้าใจไหม
อืม
หกทุ่มตีสามแล้วก็หกโมงเช้า
อืม
แม่ต้องดูนาฬิกาใหม่ละไม่ได้ละต้องจัดระเบียบหนูใหม่ละแม่ไม่ไหว
พ่อต้องเอาผมคุมหัวนอนละ
พ่อทุกวันเลยไม่มาช่วยแม่เลยเนี่ย
ว่าจะไปทำงานแล้ว ย่าแหม่มมาหาเหรอย่าแหม่มนะหืม
แม่ยังไม่มาเลยวันนี้
ห่วย โอ้บายพุ่นละวันนี้เรียกว่าแล้วบายพุ่นละ
เรียกแล้ว
อืม อืม กินข้าวแล้วบ่ล่ะไอ้
กินแล้ว
มา ผมกับผัดกะเพรากิน รับนะ
แต่ขอดูหน้าน้องกัดจังหน่อยดิ
หลับแล้ว
อันเบิ่งเด้อครับ เอฟ ซี ว่าคือไผ <laughs> ระหว่างครูติวกับบ่าวเบียร์
อืม นั่นน่ะ คือไผน้อยเนาะ
เหมือนใครลูก เหมือนพ่อ อืม
อืมอืม
คือสิเหมือนบ่าวเบียร์
อืม
อืม
ตื่นมาก็กินเลย
เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเบิ่งอันรถใหม่ดีกว่า
รถไฟข้างบ้าน
รถใหม่ถามว่า ออกเท่าไหร่ โทษเท่าไหร่โทษ
หกหมื่นหก นะหกหมื่นหกหกหมื่นหก
หกหมื่นหก ยังไม่ได้ทะเบียนบ่
ยัง
นี่สิออกไปได้นี่นะ
อีกอีกสามเดือนว่าค่อยสมัยทีเดียวเลย
น้องมังคุดอยู่นี่โอ้ น้องมังคุดเข้าไม่ได้นะครับ
เอ้ยเอ้ยใหญ่เข้ามาเด้อให้
เข้าไม่ได้นะ
มัน ไปเลยคิดตัวมากมันนะ
อ่า
ตัวชีไปอาบน้ำให้อยู่นี่พูดน่ะเละเละพูดน่ะ
เธอเล่นโคลนมา
โอ้ย ไปไปอาบน้ำข้างนอกมาลูกไปอาบน้ำให้มันขุดกันหน้านี่
อ๋อ
เห็นเนาะเออมันนอนนอกแหละมันนอนมันชินแล้วล่ะ โอ้มันจะคิดตัวมังคุดโอ้ยโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
แป๊บนึง
เอา